The Movie Rider ทู เจ้ยดาวอะไรวะชิวโอ้โหดาวตกงาตุ้ม เชี่ยนี่มันอะไรกันเนี่ย ซูมเข้าไปซูมเข้าไป แล้วก็ซูมเข้าไปไม่เห็นอะไรเลยมีแต่ความมืดโอ้ย แม่งใครยิงกูมาเนี่ย แค่ศพ แค่สอบถึง ที่ ที่เบทู เฮ้อจ้าสตองเกอร์ฉันจะฆ่าแกเอง จะโอ้โอ้โอ้ เออมาดิ โอ้โห อย่างนี้ต้องเจอคอกอัพ เจ้าโอ้โหกระเด็นเลย จ้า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 อ่ะเออ เลยต้องช็อต เออ เจอตัวจะได้นะ one two three rider kick rider kick คอกอัพ ทิว เออ อะไรวะ นั่นมันอะไรกันสกายไรเดอร์ โอ้ยไอ้แมลงวันนั่นเองสกายไรเดอร์คิกโอ้ ไฟเป็นกองเลยปิ้ว ต้องเจอชั้นโฟเซ่อะไรกัน ปิ้วโอ้ เลือโอ้ มาแข่งกันไหม yes ชนะแล้วโป๊ะเจอตบโอ้ยเจสินั่นน่ะ ใช่ไหม ฉันเป็นคนจำกัดแกเอง ฉันตัวใหญ่นะเว้ย เอาสิหมุนรอบตัวหมุนรอบตัวเฮ้ยเจ้ายังหลบได้โอ้ยรำคาญแล้ว มันจะสู้กันทำไมโอ้ เออกลายเป็นล็อกซีแล้วคาเมนไรเดอร์เจ ฮะ ฮ่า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  เชี่ยในที่สุดกูได้โฟเซ่มาละ ที่เหลือคือไกมุกับเจ รอมันฆ่ากันเองก่อนฮ่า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  ฮ่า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  ฉันจะไม่ยอมให้พวกแก กำจัดเฮเซไรเดอร์ได้อีกแล้ว เฮชินแปลงร่าง ทิ้ง ส้มสิทึดึง สุยัน ส้มอ่อนนี่สิ ทิ้งของกูเม้งเอาไม่ใช่ละ จ้า คาเมนไรเดอร์ไกมะไกมุเถอะ จ้าอย่าตามไม่ทันดิ เฮ้ยเฮ้ยโอ้ยพักแล้วละ จ้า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  เซีย ฮะ จ้า จ้าจ้าจ้า ฮายจ้าสุมิเขียวแตงโม เออเออ อี ไคโนไวโมโต จูนมาโมโต เฮ้ย อ้า คาเมนไรเดอร์โชวันไรเดอร์ปะตะเฮเซไรเดอร์ แค่ตัวอย่าง จบแล้วครับ สวัสดี